สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสู้ขู่สุขคนจ้ากับว่าพบพ้อกับ Ammy คือเก่าค่ะ กับบรรยากาศรอบบ้านเนาะจ้าเนาะ พามาเบิ่งที่เข้าเจ้าค่ะบ่แม่นที่เจ้าของนะจ้าเด้อ มองนี่กะเข้าเจ้าเกี่ยวเข่าไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ตรงที่ Ammy พามาเล่นหิมะแล้วก็เบิ่งต้นเขาสาลี่ผู้ใดจำได้บ่จ้า เข้าเจ้าเตรียมดินไว้ปลูกผักปลูกอา พืชผลของเข้าเจ้าเนาะจ้ะเนาะ ส่วนที่ดินของแม่ยากะ ตัดหญ้ากะได้ซ้ำนี่ค่ะบ่โป่งหลายเนาะเพราะว่าแดดร้อนจ้ะ บรรยากาศมื้อนี้ท้องฟ้าเบิ่งค่ะ อากาศดีจ้ะ เมื่อวานก่อนนี่ฝนตกค่ะมื้อนี้ก็เลยอ่ะเป็น แบบ เขาเอิ้นว่าจังใดล่ะ บ่มีเมฆบ่มีอีหยังแต่ว่าบรรยากาศกะบ่ร้อนค่ะพี่น้อง พามาเบิ่งบักเขือเทศแล้วก็ บักอึค่ะบักอึหรือว่าลูกซุกินี่เนาะค่ะเนาะ ซุกินี่แบบกลมๆจ้ะพี่น้องพามาเบิ่งค่ะออกลูกแล้วค่ะ แต่ว่ามันบ่งามค่ะปีนี้เนาะ นี่แหละค่ะตรงนี้เอานี่นี่ไปอันนั้นเด้อค่ะพี่น้องเอาไปนึ่งแล้วก็ไปซุปเนาะค่ะเนาะกระแสบคือกันแกงกระแสบค่ะพี่น้องแกงเลี่ยงแกงเอียง อันนี้มันเหี่ยวค่ะพี่น้อง นี่อันอันสดๆเนี่ยมันสีใหญ่อยู่ค่ะ นี่แหละค่ะฝนบ่ตกหลายค่ะ ปีนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหล้วจ้ะพี่น้อง ทางพุ่นก็เป็นใบชะครามของ Ammy ก็แตกยอดอยู่ค่ะ เดี๋ยวมือใดบางๆสิมากินเบิ้งมะเขือเทศจ้ะพี่น้องตายแล้วจ้ะต้นหนึ่งเนาะ จักมันตายหย่อนหยังหากเน่าบ่ บ่รู้ค่ะ แต่ว่าทางพุ่นก็งามอยู่ค่ะ แต่ว่าปีนี้โอ้ยมันแตกค่ะพี่น้อง มันห่อนหลายมื้อนั้นฝนตกเลยแตกค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งซุกินี่ทางนี้อีกค่ะพี่น้อง ซุกินี่แบบกลมๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว Ammy สิเก็บไปแกงเลี้ยงอยู่จากมือค่ะ ของ Ammy กะกำลังงามค่ะพี่น้องบักเบิด บักซุกินี่ยาวบ่งามเลยค่ะ ปีนี้บ่ได้กินดอกค่ะ เบิ่งค่ะ แต่ว่า แม่ยาสิบ่กินค่ะจังสิเพิ่นว่ามันหน่อยเนาะค่ะ แต่ Ammy นี่สิเก็บไปกิน <laughs> ถือใจ Ammy แล้วน้อยๆแบบนี้มันใหญ่นี่บ่แซ่บปานใดบ่มักค่ะมักกินอันน้อยๆคลอเคเลเนาะจ้ะเนาะ มะเขือเทศค่ะกำลังสุกค่ะพี่น้อง ใส่ตำบักฮุงใส่เมียงคือสีแซ่บเนาะค่ะเนาะมะเขือส้มนี่ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งไกลๆค่ะพี่น้อง แต่ว่ามาเบิ่งอันนี้ก่อน มีหยังก็อยากอวดอยากอ้างค่ะ <laughs> บ่ได้งามค่ะพี่น้องจ้ะ ต้นอ่าหน่อไม้ฝรั่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าดินบ่งามมันเป็นดินเหนียวจ้ะ เบิ่งค่ะพอปูเพิ่นอันขุดแล้วก็สิเป็นจังซี่ค่ะดินแข็งแข็งค่ะ ก่อนนี่ทุบหัวนี่หัวแตกเลยค่ะพี่น้อง ตรงนี้เพิ่นสิปลูกอีหยังปลูกทั่วปากอ้าบ่คือว่าปลูกฟินอคคิโอปลูกอีหยังเพิ่นล่ะค่ะ อันแผนการของเพิ่นเพิ่นก็ขุดดินไว้เนาะ ทางนี้จะพี่น้องพามาเบิ่งมะเขือเทศมะเขือเทศกำลังสุกค่ะ ปีนี้บ่งาม แต่ว่าสุกแดงดีคือหยังนี่จ้ะนี่ เอาไปอบเนาะค่ะ เอาไปย่างก็แซ่บค่ะ นี่มะเขือเทศที่ Ammy มักกินพี่น้องมันแตกค่ะ เบิ่งค่ะ มันสิเป็นแตกอย่างสี่ มันบ่งามค่ะ แต่ก็กินได้แซ่บคือกันเนาะปลอดสารพิษค่ะ ทางนี้กำลังเหลืองๆสมๆพี่น้องเบิ่ง แตกจังสี่จ้ะพี่น้อง ขายบ่ได้ดอกค่ะ <laughs> ขายเขาก็บ่ซื้อเนาะมีแต่ปลูกกินค่ะ ไอ้พวกที่เฮาไปซื้อนี่เขาเจ้าปลูกโรงเรือนดีคือหยังนี่ค่ะ มันบ่แตกเนาะอากาศดี มะเขือเทศยาวค่ะอันนี้ก็แซ่บค่ะ กินกับสลัดเนาะกินสดค่ะ อยู่บ้านก็กินหลายแอนหลายจนกินนำบ่ทันค่ะพี่น้องสิแช่แข็งหรือว่าเฮ็ดซอสไว้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ อันนี้ก็งามค่ะค่ะหน่วยยาว งามอยู่แต่ว่า มันก็เป็นด่างๆในแดดร้อนหลายพี่น้องเอ้ย คนก็สิตาย ผักหญ้าก็สิตาย นี่ อันนี้แซ่บไปเฮ็ดซอสค่ะพี่น้อง ส่วนบักเขือ บักเขืออีหยังเอ็มไม่มากินนี่ อันนี้บักเขือเทศเชอรี่พี่น้อง โทษเด้อพี่น้องเด้อผ้าทายแล้วก็หมุนอยู่หมุนออมทีบ นี่ค่ะกำลังแตกค่ะพี่น้องงามงาม ไปปิ้งเนาะ ปิ้งตำแจ่วค่ะพี่น้องตำแจ่วไว้กิน เดี๋ยวคันมีเวลา จักมือใดค่ะ สิเก็บกินให้เบิ่งปลอดสารพิษค่ะ ซิมก่อน อืมแซ่บแซ่บแซ่บหอมหอมค่ะพี่น้อง อืมมะเขือเทศเชอรี่ อร่อย อร่อย อืม กินแล้วก็ติดใจพี่น้อง พอแล้ว กินให้เป็นนั่นยาซะซื่อนี่ งามพี่น้อง อู้แดงคัก อันนี้เอมี่มาว่ากินปันใดแต่ว่าสิกินโชว์เด้อพี่น้องเด้อ กินคือกันปลอดสารพิษ อืม แซ่บคือกันแต่บ่หอมมันจะออกส้มๆค่ะ อืม อืม อดใจบ่ได้พี่น้อง กินไปนำเว้าไปนำค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อคันเฮ็ดคลิปบ่ดีกะ แต่ก็อยากเฮ็ดค่ะพี่น้อง อืมอืม แซ่บแซ่บแซ่บ มะเขือเชื่อชด หน่วยนี่ก็แตกพี่น้องว้า เบิ่งค่ะพี่น้อง มะเขือเทศอีหยังมันคือแตกจังซี่ <laughs> พ่อเก็บแล้วจ้ะเดี๋ยวสิให้พ่อปูมาเก็บ เพราะว่าเพื่อนปลูกเพื่อนก็อยากเก็บ เก็บไปก็บอกว่าเอมี่ไปเอาเด้ออยู่บ้านนะเพิ่นว่า เอมี่ก็เออเออย่ำสิอยากได้ก็สิไปเอาดอกพ่อปูบอกเพิ่น หลายครับพี่น้อง ขนาดปีนี้ปลูกหน่อยเด้อจ้ะ ปลูกหน่อยก็กินน้ำบ่ทันสามสี่คนเนาะค่ะเนาะ คันปลูกหลายก็โอ้ยแช่แข็งพี่น้องเฮ็ดซอส เบิ่งค่ะ ขี้ไล่ต้นนี้ขี้ไล่ ต้นนี้ก็แตกจ้ะพี่น้อง ลองกินเด้อค่ะเด้อพี่น้องซื้อมากินนี่ผู้ใดมากินสดๆนี่อันนี้สิหอม โรยน้ำมันมะกอกโรยเกลือจักหน่อยสิแซ่บคักค่ะพี่น้อง โอ้มะเขือเทศอันนี้ ตำบักฮุ่งพี่น้องเอ้ยอยากกินเด้แต่ว่าบ่อันได้สั่งซื้อบักฮุ่งค่ะ โดนๆให้เครื่องปรุงเบิดซะก่อน เบิ่งค่ะพี่น้อง งามหลายต้นนี่ ต้นเดียวนะคะแต่ว่ามันปงกิ่งปงการออกมา เห็นบ่ค่ะ โอ้ยฮะเก็บนี่คือสิสะใจค่ะเนาะ อันนี้นี่ กินสดกระแซบเอาไปอบกระแซบ อบหรือว่าย่างกระแซบค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีอีหยังค่ะไรสาระค่ะพามาเบิ่งผักสวนครัวเนาะแนว Ammy มากค่ะ แต่ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาติดตามรับชมเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เขียวๆอยู่จ้ะพี่น้อง กำลังแตก รุ่นต่อไปค่ะมันมันสีเบิดมันสีแสบค่ะพี่น้อง พวน มะเขือเทศอันต้นนี้ไหมพี่น้องอันเป็นพุ่มเป็นพวงนี้ไหมงามคักค่ะ เบิ่งค่ะเขียวนี่มันสิเป็นช่อเด้ เวลาเข้าเจ้าสิตัดขายเข้าเจ้าสิตัดจังซี่ล่ะตัดขายเป็นพวงนี่โอ้ยสะออนหลายค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้องเอ้ย มะเขือเทศบ้านเฮาสูงท่วมหัว Ammy จ้ะพี่น้อง สูงกว่า Ammy ได้นี่ มะเขือเทศบ้านเฮากันเฮ็ดดีๆก็สิเกิดหลายซ้ำนี่เนาะ นี่แหละค่ะทางนี้กับพี่น้อง เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่จนหอดยอดปุ่น อันนี้ยอดเขาเด้อพี่น้อง นี่ แตกจนอันหอดยอดสุดท้ายเนาะเบิ่งค่ะ กำลังอันสุดยอดกับหมากก็เต็มอยู่จ้ะ ระดับเนาะค่ะเนาะเป็นระดับระดับ อันนี้ก็ใหญ่ลงมาใหญ่ <laughs> ลงมาอันนี้ก็สุกแล้วครับพวกนี้สุกแล้วเนาะ ส่วนข้างล่างก็เก็บเก็บไปเบิดแล้วจ้ะ มีต้นเดียวจ้ะพอปลูกบนซื้อมาปลูก ก็สิเห็นจำสีแล้วพี่น้อง อ่ะก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจกันเนาะจ้ะเนาะสำหรับมื้อนี้ Ammy ก็ต้องขอตัวไว้ไปก่อนจ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า